วันนี้มาเที่ยวน้ำตกตาดโตน ทางผ่านได้พี่น้องนี่ทางผ่านเด้อมาหอดแล้วน้ำตกตาดโตนเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันว่าน้ำเยอะหรือเปล่า ไปไหมมากินข้าวก่อนเร็วมา ไป
ตรงบริเวณนี้นะ
เอาทำอะไรเนี่ย
กิน
โอ้โห กินเข่าวพี่น้องเอ้ยกินเข่าวเด้อเมื่อนี้มากินข้าวอยู่น้ำตกตาดโตนได้ผุนพุ่นโอ้ยวะเบิ่งในหัน กินข้าว เดี๋ยวยายกินข้าวได้ยาย
นะคะเราจะพากันลงไปดูข้างล่างแล้วค่ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันว่าจะ สวยบอครับ นี่คือบรรยากาศของน้ำตกตาดโตน อำเภอคำชะอีไหมอ่ะ หรือว่าหนองสูง อำเภอหนองสูงบ่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ไปดูดิ
ไม่มีจระเข้หรอก
โอ้น้ำตก น้ำตกก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้เหรอครับเนี่ย ช่วงนี้ช่วงเดือนอะไรจะเข้าเดือนเมษาแล้วครับผมอะไรเป็นอย่างนี้
สงกรานต์แล้วค่ะทุกคน
นี่ไง น้ำตก ตรงนี้จะเป็นน้ำตกตาดโตน ไปดูดิ เอาไหมมัดไหมมัดหมีจะพาตาไปไหนนี่
มาดูน้ำ
เหรอ ดูดิโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้เอาตกใจหมดเลย โอ้โหตกใจหมด ไป อย่าวิ่งอย่าวิ่งเด้อ ค่อยๆค่อยๆไปเด้อ อันนี้คือบรรยากาศน้ำตกตาดโตนเด้อครับผมนี่ ครับผมตอนนี้ก็ น้ำมันแห้งนะพี่น้องเนาะน้ำแห้งกะบรรยากาศจังซี่แหละ ระวังระวังเด้อระวังเด้อลื่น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 อันตรายเด้ออันตรายเด้อ อันตรายอันตรายเด้อระวังเด้อ
เวลาน้ำมันสิไหลสิตกลงมาน้ำมันนี่ค่ะ
นี่
น้ำสิไหลนะคะคือน้ำตกตาดโตนจ้ะ
ระวังระวังจะตกเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
น้ำไม่ค่อยมีหรอกค่ะเรื่องนี้
ครับผม
ถ้าเกิดหนูสอบได้ที่หนึ่งตาจะเอามาให้หนู
เดี๋ยวก่อน นี่ก็ศาลเนาะครับเนาะมากราบไหว้บูชาเนาะครับเนาะ ดีดีนะครับ
ไม่ใช่พูดผิด
น้องมันหมามันหมีไม่มีที่ไปแล้วนี่แค่นี้เองนี่เรามาดูแค่นี้แหละนี่ฮะ อย่าลงไปลงไปอันตรายไม่เอา
ไปแต่หนูจะลงไปดูน้ำ
อันตราย ระวังเด้ออย่าระวังลื่นลงเด้อ เบิ่งนะสองพี่น้องคนนั้นลงไป เอาจับได้น้ำก็พอแล้วขึ้นมาอ่ะ บรรยากาศน้ำตกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศน้ำตก พอแล้วพอแล้ว นี่คืออะไรนี่ ท้องหน้าใครนี่ มา มาไหมมีไป ไป อยากเล่นน้ำ ไป ไป พอแล้ว ไป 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 ขึ้นไป ไป มาแล้ว มา
เร็ว มีพี่จะตก
มา มา มาเร็ว มา เอ้ย
โอ้ย อยู่ตรงนั้น
นั่น ไม่ได้ ไม่ได้ อ้าว ครับผม บรรยากาศกะส่ำนี้เนาะเพื่อนๆ ทุกคนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนากรอบพระแหน่เด้อ ให้น้องมัดไหมมัดหมี่นำแหน่ มื้อนี้พาน้องมัดไหมมัดหมี่มาเบิ่งน้ำตกตาดโตนที่แห้ง เพราะว่าเพิ่นกะบ่ทันได้มีน้ำเนาะครับเนาะ นี่ นี่ ดูน้ำมันก็แห้งเนาะตอนนี้เนาะ ไม่มีน้ำเลย นี่ เอาละ ตามธรรมชาตินะครับเนาะ อ้าว ไป มัดไหมหมี่ไปเด้อ ไปกลับแล้วไป ไป บ๊ายบายทุกคนเนาะ กลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับ